โอ้ยโยโย่แม่งไม่ทัน <laughs> ไม่ใครมาบังใครบังที่นะโอ้โหแหมเขาก็อยากจะออกกล้องเนาะโอเค ก็สวัสดีครับผมนาย IaMThEOnE จากรายการ HGC Hot Gamer Cash Gaming นะฮะต้องกระโดดหนีมันนะ อ่ากลับมาเจอกับช่วง HGC Training นะฮะก็เห็นว่าผมอยู่ในเกม Minecraft นะฮะก็แรกๆเลยนะฮะก็มา วันนี้จะมาสอนวิธีการเอ่อเติมเงินนะฮะแล้วก็โหลดตัวเกมนั่นเองพอดีว่าผมจะเติมเงินด้วย ก็เลยเออสอนสอนไปเลยนะฮะก็เห็นว่าเซิร์ฟเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเลยนะ อันนี้ว่า เรื่องการเลือกเนี่ยเรามาดูคุยกันทีหลังนะ แต่ว่าเรื่อง เออวิธีเติมก็ไปแน่นอนฮะ เราจะต้องไป อุ๊ย <laughs> เดสก์ท็อปโอเค เราต้องไปที่ ปิดก่อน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 เออ ไปที่เอออัดอยู่เปล่าโอเคไปที่เว็บ Fullbring นะเขียนว่าเออ Fullbring โอเคเขียนอ่านผม เออพูดถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเคฮะแหม เสียงเบาเปล่าเออน่าจะเบา ตอนแรกน่าจะเบานะฮะขอโทษด้วย โอเคมาแล้วก็จะมีเสียงดนตรีเพราะๆให้เราฟังแต่เราขอปิดไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ก็อู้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 เสียงตึ้งตึ้งตึ้งตรงนี้ฮะแชทกันได้ฮะแชทกันในเซิร์ฟได้นะจ๊ะ โอเคนะก็วิธีการเติมมาแล้วพอเราเข้าในเซิร์ฟแล้วเราไปที่เลื่อนเลื่อนลงมาแล้วก็ไปที่เออจะมีลิงก์บอกว่าและการ donate สามารถดูเข้าไปดูใน slash wing หรือในเซิร์ฟอาจจะไปดูกันทีหลัง ก็ทีนี้ก็คือลิงก์ donate ก็เข้าไปเลย อันนี้ก็คือหน้าตาลิงก์ donate ของ เออเซิร์ฟ Fullbring หรือเติมเงินนั่นเองนะจ๊ะ โอเคไปเลยแล้วพอ แล้วก็เข้ามาดูรายการ donate ในนี้นะ ก็ในนี้ก็มี เออแป้งเราไม่ได้ ปักพันเยอะจะใครทักมา โอเค เราต้องเออ ทำการพิมพ์ slash fullbring โอเค เฮ้ย ไม่จอดเป็นอะไรเนี่ย พิมพ์มั่วตรงตลอดเลย โอเค ในนี้ก็มีอันนี้นี่เป็นหน้าข้างบนเนี่ยจะเป็นหน้าตาเลือกเซิร์ฟนะฮะ จะเป็น เลือกเซิร์ฟนะฮะ ส่วนอันนี้นี่นี่นี่ตั้งแต่บล็อกเอ่ออะไรไม่รู้ ผมใช้ เอ่อ texture pack ของโดกุคราฟอยู่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน เออ โอ้โห much better โอเค มีตั้งแต่ enchanting table แล้วก็เอ่อ emerald นะฮะ เค้กแล้วก็ mossy stone นะฮะ แล้วก็เอ่อขอแสดงความเสียใจสำหรับเซิร์ฟ Magic Server นะฮะ ก็โดนปิดตัวไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อาร์ พี จี Server นั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมจะ donate เซิร์ฟ แซด เอส นะฮะ ก็มา เราไปหน้านี้ต่อเลย ก็ฮาบัทูเดี๋ยวใส่ทีหลังก็ชื่อในเกมก็พิมพ์เลย นี่ พิมพ์เลย เห็นแล้วก็ donate set อะไรอันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเราจะต้องดูในเกมนะเซตอะไรก็คือไอ้เจ้าพวกนี้ฮะ ก็คือของมีอยู่ห้าสิบทูนะฮะ ก็จะ donate เซตที่สิบเก้าคุณจะต้องพิมพ์ว่า เซตเอ้ย <laughs> คงไม่มีใครเห็นนะ เซตที่สิบเก้าฮะหนึ่งเก้าเพราะว่าเรามีแค่ห้าสิบทู โอเค อย่าเติมกวนตีนไปนะฮะ อย่างเช่นคุณจะเอาเซตที่ยี่สิบเอ็ดแต่คุณเติมไปแค่ห้าสิบทูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะ แล้วแสดงความคิดเห็นนะ เอ่อ เซิร์ฟ นี้ สนุก สนุกมากๆเลยเอ้ย มากๆเลยครับผม สู้ๆนะครับเออโอเคแล้วก็รหัสบัตรทูนะฮะเราขอ skip ก่อนดีกว่านะ skip โอเคฮะว่าพิมพ์เสร็จแล้วก็ไปต่อเลย แล้วก็กดเติมเงินแล้วกดเออขึ้นมาอย่างนี้จะเป็นยืนยันฮะบัตรเงินสดของท่านจะถูกใช้งานทันทีไม่สามารถแก้ไขได้ก็เรายอมรับฮะเรากดไปเลยถ้ายอมรับก็กดยกเลิกนะฮะผมยอมรับว่าผมชอบเซิร์ฟนี้ผมจะต้องการจะ donate แน่นอนนะก็กดยืนยัน โอเคก็ทางตัวเออเนี่ยเออตัวของเซิร์ฟ ไม่รู้คืออะไรโอเคทางเว็บนะฮะเออทางเว็บเลยทางเว็บจะทำการตรวจสอบระดับ รหัสบัตรทูนะฮะก็เข้าไปในเซิร์ฟช่วงนี้ fail บ่อยเป็นอะไรนะ เข้าไปในเซิร์ฟนั่นเองเดี๋ยวไปเข้าเซิร์ฟส่วนนี่ทำการอยู่มันจะมีสองอย่างคือเติมไม่ถูกต้องนะกับรหัสบัตรใช้แล้วแล้วก็ เออถูกต้องหรือก็เติมได้นั่นเองจะสถานะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง อ่ะขอ skip ก่อนแล้วกัน โอเคเออ <laughs> ไม่ทันโอเคนะครับก็นี่คือผมเติมสำเร็จแล้วแล้วบัตรการส่งผมถูกตรวจเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเติมเสร็จแล้วก็มันจะมีราคาบอกอยู่ <laughs> เมื่อกี้นะแต่ว่าเราไม่ทันเรากดเรากดเออไม่ทันนะฮะเรากดถ่ายต่อไม่ทันก็เสร็จละแล้วก็รอทาง จี เอ็ม เนี่ยเขามายืนยัน เนอเอาของใส่ตัวให้แต่ว่าให้เป็นความมั่นใจจริงนะฮะให้คุณเข้าไปในเซิร์ฟที่เราจะต้องเออที่เราเติมไปฮะผมเติมไปที่เออเซิร์ฟ เออซอมบี้เซิร์ฟเวอร์เข้าไปในซอมบี้เซิร์ฟเวอร์ โอเค แล้วก็มารอ จี เอ็ม นะฮะ อืมรอไปแล้วเดี๋ยวผมเอาทำการ port ก่อนแล้วกันอ้าวไอ้เหี้ยต้อง port แล้วแหละ โอเคนะแหมเมื่อกี้เผลอไปกดอืม disconnect ไปก็เซ็งเลยไงอันนี้ผมมารอ จี เอ็ม อยู่นะก็ตอนนี้ไม่ว่างฮะทางเซิร์ฟเขาก็ปิดปรับปรุงบางเซิร์ฟอยู่นะ จี เอ็ม บางคนบางท่านก็เลยไม่ว่างนะฮะก็ก็รอไป นะก็ จี เอ็ม ก็ผมได้ของแล้วเนี่ยผมจะเออตอนนั้นเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมก็จะเออมาให้ดูตอนนั้นเลยโอเค เดี๋ยวไป skip skip สิลูก มามาแล้วโอเคฮะก็ ตอนนี้เราก็ <laughs> ใครอยู่ตรงนั้นโอเคตอนนี้เราก็ได้เออเจ้า สิ่งที่เราเติมมาแล้ว <laughs> ดีครับแหมเพื่อนเพื่อน ถ่าย รายการอยู่ ครับผม <laughs> อย่าเพิ่ง ทักนะครับ โอเคมีคนทักมาแหมแล้วก็ได้เออของ โอ้ขอบคุณครับโอเค ก็มาเราได้ของมาแล้วนี่ก็คือชิ้นส่วนระดับห้าที่เรา donate มาได้ครับ ก็คือทีนี้เรา donate เฮ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวโอเคครับนี่ไงเรา donate เออห้าสิบทูได้ชิ้นส่วนระดับห้าหนึ่งชิ้นนั่นเองนะจ๊ะโดยที่การแรกเนี่ยเราจะไปบอกกันทีหลังนะเออโอเคเราบอกเขาก่อนว่า เดี๋ยวไป ถ่ายวิธีลง เกมแป๊บนะ <laughs> ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ถ่าย อยู่อ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันทีหลังเลย เรามาไปละ เดี๋ยวมาเล่นด้วย โอเคไปละ โอเคผมขอ skip ก่อน โอเคฮะก็กลับมาต่อกันเลย ก็ที่ผม skip ไปเนี่ยก็ผมว่าผมไปลบเซอร์โฟลเดอร์ Minecraft ของผมนี่เองนะก็ตอนนี้เนี่ยโฟลเดอร์ Minecraft ของผมเนี่ย ก็ได้หายไปหมดแล้วก็ อ่าเหลือนี้ไว้ก็เนี่ยในในนี้ก็เออในนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ โอเคก็ลบไปด้วยโอเคก็ไม่มีปัญหาผม backup ไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง นะก็วิธีดาวน์โหลดก็เข้ามาในตัวเออก็เข้ามาในหน้าเว็บนะฮะก็เลื่อนลงมา ก็เห็นว่ามีตัวเกมอยู่นะก็จะเออทุกคนจะแปลกใจว่าดาวน์โหลดที่ที่ตัวนี้มีเอ็กซเรย์เน้นที่เอ็กซเรย์เพราะว่า เขาให้ใช้ได้นะแล้วก็มีมีได้ map มี minimap โอเค อันนี้ผมไม่เคยใช้เอ็กซเรย์ของตัวเซิร์ฟนะ เพราะว่าผมโหลด ของผมส่วนตัวเลย มันโอเคกว่า แต่ว่าของเซิร์ฟนี่น่าจะโอเคกว่าเหมือนกันนะ โอเค ก็กดเข้าไปตรงที่รูปดาวน์โหลดจะมี pickaxe อย่างนี้แล้วจะเด้งเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mediafire ดอท คอม นั่นเองนะจ๊ะแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ โอเคแล้วกดเริ่มดาวน์โหลด ปิดไปเลย ไม่ใช่ปิดอ่าเราต้องอยู่หน้าเว็บเราต้องเราต้องเราต้องขลังเอาไว้ก่อนนะฮะ แหมโคตรขลังนะเว็บเนี่ยไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่เลยนะโหลดเสร็จแล้วก็เปิดนะฮะ โอเคจะมีขึ้นอย่างนี้ให้กดเดี๋ยวตกลงไปแล้วกด next นะฮะย้ำว่าอย่าไปเปลี่ยนเออตัว location หรือตัวลงไว้นะเพราะว่าตรงนี้คือตัวเออ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัว location ที่แน่จริงคือโฟลเดอร์ที่ควรที่จะลง Minecraft เอาไว้นะฮะเดี๋ยวเพราะว่ามีปัญหาหลายคนและเด็กๆที่ลงไปเนี่ยจะเปิดว่าพี่ผมลงไปแล้วทำไมมันยังเล่นไม่ได้มันไม่มีเอ็กซ์ลงเอ็กซเรย์เพราะว่าน้องไปเปลี่ยน location location อย่างนี้เช่นน้องกดอย่างนี้ลงเอ๊ะลงไว้เด็กสี่ดีกว่า อย่างนี้นะแล้วกดโอเคเนี่ยมันจะเปลี่ยน location นะว่าก็เลยมันลงไม่ได้ฮะ ลองกด install ไปเลย เสร็จแล้วก็จะมีสองบล็อกโผล่มาคือสองบล็อก เออสองเออไอคอนสองเออสองอันโผล่ขึ้นมาคือ Minecraft ที่เป็นบล็อกเพชรหรือเข้าตัวจริงกับ Minecraft เออ ไอ ดี แท้นะฮะส่งอันนี้คือ Minecraft เอส พี บล็อกเออ เออ diamond oak นะฮะหรือเป็น diamond ที่ยังไม่ได้ขุดนั่นเองนะฮะแบบ เอ็กซ์ พี จะเป็นของเออ ไอ ดี ไม่แท้นะโอ้โหเปลี่ยนพื้นหลังสวยด้วยนี่ก็จะมีกรุณาใส่ชื่อของคุณตรงนี้เดี๋ยวผมขอเออเข้าทางนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอ skip ก่อนแล้วกันนะครับ ประเด็นหลักคือมันตรงนี้มันเข้าไม่ได้แค่นะ connect to <coughs> มาครับแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเราเข้า เอส พี ก็ได้นะ โอ้ก็ skip อยู่ดีอ่ะทำทำเหี้ยอะไรวะกูเป็นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กะจะไม่นี่นะนะโอ้ยมี texture pack ส่วนตัวด้วย สวยเลยนะฮะนี่ <laughs> อย่างเท่นะฮะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะนี่ fullbring dot net โอ้โหไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะจะเป็น default จริงด้วยสุดยอดจริงๆโอเคก็เอาละเมื่อกี้คือผม fail นะฮะคือเป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้มัน fail ตลอดเลย โอเคเข้ามา multiplayer เนี่ยก็จะมีโอ้โหโซเชียลเออมันจะ ชูช่องไงแบ็คเอ้ยก็ตอนนี้ เข้ามาแล้วก็จะมี ไอ พี Server Fullbring โดยเฉพาะเลยนะก็เข้ามาเล่น single player ก็ได้นะแล้วก็ multiplayer ก็ได้ก็ไปเลย skip อีกแล้ว โอเค <laughs> skip อีกหลายหลายรอบเลยทีเดียวก็เข้ามาแล้วเห็นว่า ไม่ใช่มีแค่เอ็กซเรย์กับ minimap นะฮะ มันมีทั้งเอ่อ too many item แต่กด save ไม่ได้นะโดนเตะ แล้วก็เอ่อ minimap ในเอ็กซเรย์ตามที่ขอขอไว้โอ้เอ็กซเรย์แบบผมมาแหละนะ เอ้ยผมก็ใช้อย่างนี้ โอเค แล้วก็สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือเราไม่เมื่อเราจะพิมพ์คำสั่งอะไรเนี่ยเราจะไม่ต้องกดเอ่อปุ่มไอ้ slash ตรงนี้แล้วกดแค่ตัว T แล้วก็พิมพ์ได้เลย โอ้แบบสุดยอดจริง ผมไม่เคยเห็นแบบเซิร์ฟไหนเขาเตรียมพร้อมให้อะไรเงี้ยสำหรับลูกเซิร์ฟเลยนะแบบคือเซิร์ฟเนี่ยคือสุดยอดนะมีให้ครบเลยอ่ะ คือคุณมึงไม่ต้องไปหาแบบโหลโอ้ลงจะลงเอ็กซเรย์เนี่ยโอ้จะโดนแบนหรือเปล่าไม่ต้องฮะคุณมาเล่นเซิร์ฟนี้ฮะคุณใช้เอ็กซเรย์ได้ตามใจชอบเลยฮะแต่ว่าแต่ว่านะฮะมีกฎของเซิร์ฟด้วยนะฮะ นี่พิมพ์เข้ามาใน slash วิงแล้วก็มาดูกฎของเซิร์ฟด้วยนะจ๊ะมีเรื่องให้ยาวแต่ว่าให้อ่านกันนะฮะจะได้ไม่โดนแบนโอเค ก็ อืมเสียงเพลงนะก็เสียงเพลง <laughs> โอเคนิดเดียวพอก็ตอนนี้เนี่ยก็ครบแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับหมอกก่อน โอเคอย่าให้ตัวเซิร์ฟเขาลง OptiFine เนาะ เออคนคอม lag ๆจะได้ไม่ต้องมาหาลงกัน โอเคก็ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับผมนายแอนเดวันจากรายการ HGC House Gamer Cast Gaming นะต้องขอจากก่อนแค่นี้ครับกับเซิร์ฟ MC Fullbring สุดมันของพวกเรานั่นเองนะครับต้องขอจากก่อนแค่นี้ครับ โอเคซูมหน้าไม่ได้นะเพราะว่าไม่มี OptiFine ต้องซูมอย่างนี้โอเคบ๊ายบายครับ จุบุจุบุ เฮ้ยผิดหน้าเออ บ๊ายบายละไปละ